ตกหนักจนน้ำท่วมรอระบาย คืนนี้ระวัง 46 จังหวัด ฝนเริ่มมาคืนแรก พื้นที่แห้งแล้ง ฝนหลวงช่วยเหลือ 11 ที่พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็น วันพฤหัสบดีที่ 29 มิถุนายน ซึ่งในคืนนี้ แอดมินจะมาแจ้งเตือน บริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา รวมถึงฝนตกหนักตกแรง และพื้นที่ที่จะได้รับฝน 29 มิถุนายนจนถึง 8 กรกฎาคม รวมถึงในด้านของพื้นที่ที่ฝนหลวงเข้าช่วยเหลือในช่วงนี้ ช่วยเติมน้ำในการทำเกษตรกรรม รวมถึงเติมน้ำให้กับเขื่อน และอ่างเก็บน้ำทั้งขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่ที่ยังขาดแคลนน้ำในช่วงนี้ ทั้งการอุปโภคและบริโภค รวมถึงในด้านของพื้นที่ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศ และการคาดการณ์ฝนในอีก 10 วันล่วงหน้ากันนะครับ ซึ่งในวันนี้ 29 มิถุนายน จนถึง 3 กรกฎาคม ในด้านของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นนะครับ เมฆฝนบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน และประเทศไทยทางตอนล่าง จะยังคงมีการกระจายตัวเป็นส่วนมาก บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบน ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล และภาคตะวันออกด้านรับลมมรสุม ซึ่งส่วนใหญ่ฝนที่ตกนะครับจะเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง ส่วนภาคใต้ด้านรับลมมรสุม โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดระนองและพังงา อาจจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ และคลื่นลมทั้งสองฝั่งเริ่มมีกำลังแรงขึ้น ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ชาวเรือชาวประมงต้องเพิ่มความระวังในการเดินเรือในช่วงนี้นะครับ และหลังจากนั้นในช่วงวันที่ 4-8 กรกฎาคมเป็นต้นไป ทั่วไทยฝนจะน้อยลง เว้นแต่ด้านรับลมมรสุม จะมีฝนต่อเนื่อง ข้อมูลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามข้อมูลที่นำเข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ฝนในคืนนี้จนถึงวันพรุ่งนี้กันนะครับ 29-30 มิถุนายน 2566 ซึ่งปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนในคืนนี้ มากที่สุดจะอยู่ที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝน 70% ของพื้นที่ รองลงมาอยู่ที่ภาคตะวันออก และภาคเหนือฝน 60% ของพื้นที่ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝน 40% ของพื้นที่ สาเหตุและปัจจัยของฝนในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ร่องมรสุมพาดผ่านทางตอนบนของภาคเหนือ และลาวทางตอนบน โยงเข้าสู่หย่อมความอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนบน ดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้มีกำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย ดังนั้นประเทศไทยจึงมีฝนตกฟ้าคะนอง ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือทางตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกและภาคใต้ สำหรับคลื่นลมทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้น ทะเลอันดามันคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนอ่าวไทยคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝน เรือเล็กทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ ซึ่งนะครับในด้านของการแจ้งเตือนฝนในวันนี้ ก็มีฝนตกฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักเข้ามาในบางจุดนะครับ บางจุดก็มีฝนตกจนเกิดน้ำท่วมขังรอระบาย อย่างเช่นที่บริเวณพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม ได้รับรายงานข่าวจากเพจแจ้งข่าวสารคาม โดยนะครับ ประมาณ 1 ชั่วโมงที่ผ่านมา พื้นที่บริเวณพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม ได้เกิดฝนตกหนัก ฝนฟ้าคะนอง ฝนถล่ม บริเวณพื้นที่อำเภอเมืองมหาสารคาม จึงทำให้เกิดน้ำท่วมขังรอระบาย ในบางจุดบางพื้นที่ บริเวณพื้นที่หนองแวงมหาสารคาม รวมถึงบริเวณพื้นที่ถนนเส้นหลังราชภัฏมหาสารคาม จึงเกิดน้ำท่วมขัง ซึ่งภาพก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้พบเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าว จากเพจแจ้งข่าวชาวสารคาม นอกจากนั้นแล้วนะครับในคืนนี้ บริเวณพื้นที่ที่จะต้องเฝ้าระวัง ในด้านของฝนตกฟ้าคะนอง และฝนตกหนักเข้ามาในบางจุด โดยจะเน้นบริเวณพื้นที่จังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ แม่ฮ่องสอน ตาก นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ตราด ระยอง จันทบุรี ระนอง พังงา ภูเก็ต นครศรีธรรมราช กระบี่ สุราษฎร์ธานี ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ยะลา และนราธิวาส ซึ่งบริเวณพื้นที่ภาคเหนือจะมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นร้อยละ 60 ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศา และสูงสุด 33-37 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากเน้นบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม นครราชสีมา และศรีสะเกษ อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา และสูงสุด 33-36 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นนครสวรรค์ อุทัยธานี นครปฐม สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา และสูงสุด 34-37 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากเน้นบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศา และสูงสุด 32-36 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศา และสูงสุด 34-37 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 33-37 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา สูงสุด 30-33 องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของการบินปฏิบัติการฝนหลวง เพื่อช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรกันนะครับ ล่าสุดเมื่อวานนี้ 28 มิถุนายน 2566 กรมฝนหลวง สรุปแผนการบินปฏิบัติการฝนหลวง ประจำวันที่ 28 มิถุนายน 2566 มีการปฏิบัติการฝนหลวงทั้งสิ้น 11 หน่วยปฏิบัติการ หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดเชียงใหม่ ทำให้มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ อำเภอพร้าว อำเภอฮอด จังหวัดเชียงราย อำเภอเวียงป่าเป้า อำเภอพาน และพื้นที่ลุ่มรับน้ำเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชล จังหวัดเชียงใหม่ หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดตาก มีฝนตกเล็กน้อย บริเวณจังหวัดตาก อำเภอบ้านตาก สามเงา และเมืองตาก และพื้นที่ลุ่มรับน้ำเขื่อนภูมิพล จังหวัดตาก หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดพิษณุโลก มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง บริเวณจังหวัดกำแพงเพชร อำเภอคลองลาน เมืองกำแพงเพชร คลองขลุง ปางศิลาทอง ขานุวรรักษ์บุรี และพื้นที่ลุ่มรับน้ำอ่างเก็บน้ำคลองน้ำไหล จังหวัดกำแพงเพชร หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดลพบุรี มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อำเภอแม่เปิ่น แม่วง ชุมตาบง พยุหคีรี ท่าตะโก ไพศาลี ตากฟ้า ตาคลี จังหวัดอุทัยธานี ลานสัก ห้วยคด บ้านไร่ เมืองอุทัยธานี จังหวัดลพบุรี หนองม่วง สะโบด โคกสำโรง ชัยบาดาล โคกเจริญ จังหวัดชัยนาท อำเภอวัดสิงห์ และพื้นที่ลุ่มรับน้ำเขื่อนศรีนครินทร์ อ่างเก็บน้ำกระเสียว อ่างเก็บน้ำทับเสลา อ่างเก็บน้ำห้วยขุนแก้ว จังหวัดอุทัยธานี อ่างเก็บน้ำคลองโพ จังหวัดนครสวรรค์ หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงกาญจนบุรี มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง บางพื้นที่บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี อำเภอสังขละบุรี ทองผาภูมิ เลาขวัญ ศรีสวัสดิ์ หนองปรือ ไทรโยค บ่อพลอย ห้วยกระเจา พนมทวน เมืองกาญจนบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี อำเภอด่านช้าง หนองหญ้าไซ ดอนเจดีย์ อู่ทอง สองพี่น้อง และพื้นที่ลุ่มรับน้ำเขื่อนวชิราลงกรณ์ เขื่อนศรีนครินทร์ จังหวัดกาญจนบุรี อ่างเก็บน้ำกระเสียว จังหวัดสุพรรณบุรี หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงขอนแก่น มีฝนตกเล็กน้อย บริเวณจังหวัดขอนแก่น อำเภอมัญจาคีรี เมืองขอนแก่น หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงนครราชสีมา มีฝนตกเล็กน้อย บริเวณจังหวัดนครราชสีมา อำเภอปากช่อง วังน้ำเขียว ครบุรี เสิงสาง หนองบุญมาก โชคชัย ปักธงชัย สูงเนิน สีคิ้ว ด่านขุนทด ห้วยแถลง ชุมพวง ลำทะเมนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ หนองหงส์ ลำปลายมาศ ชัยภูมิ จัตุรัส เนินสง่า บ้านเข้า เมืองชัยภูมิ และพื้นที่ลุ่มรับน้ำเขื่อนลำตะคอง เขื่อนลำพระเพลิง เขื่อนมูลบน เขื่อนลำแซะ อ่างเก็บน้ำลำปลายมาศ อ่างเก็บน้ำห้วยหิน อ่างเก็บน้ำห้วยทับครัว อ่างเก็บน้ำห้วยเพรียก อ่างเก็บน้ำห้วยเตย จังหวัดนครราชสีมา หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงอุบลราชธานี มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง บริเวณพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี อำเภอม่วง 30 ตระการพืชผล โพธิ์ไทร ศรีเมืองใหม่ กุดข้าวปุ้น นาตาล จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอวังหิน ห้วยทับทัน อุทุมพรพิสัย เบญจลักษ์ กันทรลักษ์ ศรีรัตนะ น้ำเกลี้ยง ไพรบึง พยุ เมืองศรีสะเกษ จังหวัดสุรินทร์ อำเภอสำโรงทาบและรัตนบุรี และพื้นที่ลุ่มรับน้ำอ่างเก็บน้ำห้วยถ้ำแข้ จังหวัดอุบลราชธานี อ่างเก็บน้ำห้วยตาไม้ จังหวัดศรีสะเกษ หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดสระแก้ว มีฝนตกเล็กน้อยบริเวณจังหวัดชลบุรี อำเภอบ่อทอง จังหวัดฉะเชิงเทราอำเภอสนามชัยเขต ท่าตะเกียบ จังหวัดจันทบุรี อำเภอสอยดาว จังหวัดสระแก้ว เขาฉกรรจ์ วังน้ำเย็น วังสมบูรณ์ และคลองหาด และพื้นที่ลุ่มรับน้ำอ่างเก็บน้ำคลองสียัด จังหวัดฉะเชิงเทราอ่างเก็บน้ำคลองพระสัตถึง จังหวัดสระแก้ว อ่างเก็บน้ำคลองบอน จังหวัดจันทบุรี หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางบริเวณจังหวัดเพชรบุรี แก่งกระจาน หนองยาปล่อง ท่ายาง ชะอำ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อำเภอหัวหิน ปราณบุรี 300 ยอด และกุยบุรี และพื้นที่ลุ่มรับน้ำเขื่อนแก่งกระจาน อ่างเก็บน้ำบ้านกระหาง3อ่างเก็บน้ำห้วยผาก อ่างเก็บน้ำห้วยสงสัย อ่างเก็บน้ำทุ่งขาม จังหวัดเพชรบุรี เขื่อนปราณบุรี อ่างเก็บน้ำห้วยไทรงาม อ่างเก็บน้ำห้วยมงคล ประจวบคีรีขันธ์ หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงหัวหินจังหวัดชุมพร มีฝนตกเล็กน้อยบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดชุมพร อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดระนอง อำเภอกระบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อำเภอบางสะพานน้อย บางสะพาน และทับสแก ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมฝนหลวงและการบินเกษตร หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ